ณงานนั้น ผมก็ได้พูดกับ รุ่นพี่ซึบากิ ซึ่ง วันนี้ผิดปกติไป และผมก็ไม่ได้ พูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นนอกงานด้วย ดูเหมือนว่าคนที่ อยู่ด้วยกันในโรงเรียนตั้งนานนะ ผลักดันสุดๆเลยนะครับ เหมือนกับว่าพยายามจะทำให้ผมรู้สึก คอเบ้าน้ำตาเลยอะเนาะ
いやあ、エロゲってのはシージー、テキスト、音楽の総合エンターテイメントだからさ。全部がうまく噛み合った時はすごいよ。
ก็นะ ทั้งข้อความทั้งเพลงและก็ ซี จี ในฉาก เกมลามกพวกนั้นน่ะ มันมีไว้เพื่อความบันเทิงไง มันคือความสุดยอดที่มันรวมเป็นหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวได้ไง ก็ครับ เอาจริงๆนะ บางทีมันก็สามารถสร้างอารมณ์ขึ้นมาได้ ถ้าเกิดว่ามันทำเป็นหนังได้จริงๆอะนะ มันเยี่ยมเลยว่ามันสามารถ ดึงอารมณ์แบบนั้นได้จริงๆวะ ผมส่ายหน้า และคิดว่านี่ไม่ใช่เวลาที่จะต้องมาเชยชมแบบนี้นะ โอเค รุ่นพี่พูดถูกนะ มันทำให้ผมนึกถึงพวกละครทีวีเลย ผมอยากจะรู้เลยว่ามันจบยังไงเลยแหละ แต่ว่าพวกตัวละครลับมีอะไรครับ ผมก็ไม่เก็ตจนกระทั่งจบเกมเลยแหละ
だって彼女がトゥルーヒロインだもん。すべてのシナリオをクリアした後じゃないと彼女の真の心はわからない。
ก็เพราะว่าผู้หญิงคนนั้นแหละเป็นตัวนางเอกที่แท้จริงไง นายจะไม่เข้าใจความรู้สึกของเธอจนกระทั่งจบเรื่องทั้งหมดได้น่ะ เออมันก็ใช่นะครับ
そんなキャラを初めに攻略されちまったら話の順番的におかしくなるだろ。
ก็นะ ถ้าเกิดนายเข้าหาเธอได้ก่อนน่ะ มันก็เป็นเรื่องแปลกๆไปเลยใช่ไหมล่ะ
だからあれを隠しに持ってきたのはメーカーの配慮ってやつだよ。
เพราะฉะนั้นเจ้าตัวก็เลยกลายเป็นตัวละครลับอย่างที่คนสร้างเกมเขาต้องการยังไงล่ะ อ๋อ งั้นเองเหรอ อ๋อนะ มันเกมลามกนี่ แต่ว่าคนสร้างเนี่ยเขาก็อยากจะให้เก็บอะไรบางอย่างเป็นความลับเหมือนกันสินะ แบบนี้ก็ทำให้เนื้อเรื่องมีความลุ่มลึกมากขึ้นสินะ อะ แล้วผมก็เริ่มทำหน้าตรงอีกรอบหนึ่ง แต่สายเกินไปแล้ว
というか浩平さん、もしかして土日かけてフルコンプしたわけか？
ก็นะ ดูเหมือนนายอ่ะจะสามารถจบเกมได้ทันสัปดาห์เลยสินะ จริงๆแล้วผมก็แค่เริ่มเพิ่งเมื่อคืน แล้วผมก็เล่นมันทั้งคืนเลย ว้า เชียบหายแล้ว ไม่น่าพูดไปเลย ผมปิดตาก่อนที่จะบ่นพึมพำใส่ตัวเอง
よしよし。あれを貸した甲斐があったってなもんさ。公平のエロゲー筆下ろしは大成功に終わったわけだ。
เยี่ยมไปเลย ดีแล้วที่ให้นายยืมเกมลามกไป สุดยอดและก็สำเร็จเสร็จสิ้นอย่างงดงาม เออไม่ครับคือว่าผมก็แค่อยากจะได้ความประทับใจแรกมากกว่าครับ
いいっていいって、隠さなくても。ちなみにあのメーカーはこないだ新作を出したばかりで、これがまたいいんだ。
เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องซ่อนความรู้สึกแบบนั้นก็ได้ยังก็ตามแต่คนสร้างน่ะเขาเพิ่งออกงานใหม่ออกมาด้วยละสุดจิ๊บด้วยด้วย
今度そっちも貸してやる。な。
เดี๋ยวรุ่นพี่ให้ยืมอีกเอาแม่ฮะจริงเหรอครับ ผมตอบสนองไปแบบทันควันโดยไม่ได้คิดเลย ตอนนี้ผมไม่คิดว่ามันจะไม่ มันจะต่างอะไรกันอีกแล้วนะตอนนี้ เขายิ้มมาที่ผม หรือว่าเป็นรอยยิ้ม ของ ชาวเกย์ ที่พยายามจะ จับ เหยื่อของตัวเองด้วยเชือกด้วยซ้ำ
いいとも。楽しみに待ってるといい。
เอา เอาหน้า ภูมิใจหน่อยแท้ ผมรู้สึกว่าผมติดกับเข้าแล้ว ด้วยเหตุผลบางประการ ผมรู้สึกว่าผมจบงานเร็วกว่าที่คาดไว้ แล้วผมก็เริ่มเข้าใจเกี่ยวกับเรื่อง เกมลามกพวกนั้นมากขึ้น ผมรู้สึกว่า หงุดหงิดนิดหน่อยเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับชิรากิด้วย จริงๆนะ สาบานได้เลย ผมก็ออกไปทางหลังประตู เพื่อที่จะชมบรรยากาศอันน่าเศร้าระหว่างทางกลับบ้าน และหลังจากนั้นผมก็ได้เห็นแสงนีออน ที่สว่างขึ้น จนเผยร่างแปลกประหลาดที่อยู่ตรงนั้น พอเห็นแล้วปุ๊บ ก็บอกว่าคงไม่เห็นมัน ดูเหมือนว่าผมจะได้เห็นศพ ที่กำลังเน่า ครึ่งส่วน ที่กำลังโดนหมาแทะอยู่ข้างทาง เออเธอไม่ควรอยู่ตรงนั้นนะ
あう。
ร่างนั้นเต็มไปด้วยกล่อง กล่องลังที่ไม่มีใครเห็น เออเป็นแบบนี้จริงๆอ่ะจะให้เรียกตำรวจหรือโรงพยาบาลไหม
うー。
แบบนี้คุณภารโรงเขาจะ ทำความสะอาดยากเอานะครับ ยังก็ตามแต่ก็ผมก็ควรที่จะรายงานเรื่องนี้ไป ผมก็เลยตัดสินใจที่จะเดินกลับไปที่ร้านอีกที
見捨てていくにゃ。
อย่าทิ้งเขาไปนะ เธอควรจะนอนอยู่ตรงนั้น แต่สุดท้ายเธอก็เลิกทำก่อนที่จะ ปัดลังกระดาษทิ้งก่อนที่จะตามผมมา และชุดนั้นก็ทำให้ผมรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ รวมถึงกิริยาที่เธอพูด รวมถึงตัว ตัวเธอที่เหมือนกับเกมลามกที่พูดถึงก่อนหน้านี้ด้วย ใช่ นี่แหละเนโกโกะ ฮะ ยังตื่นอยู่อีกเหรอ นึกว่าเธอจะกลายเป็นศพเน่าตุ๊บป่องอยู่ตรง ริมถนนแล้วเนี่ยฮะ
なめんな、妖精の生命力を。お前もお前だ。
อย่ามาดูถูก อายุวันนะของคุณเทพธิดานะยา
こんなートな妖精が道に倒れて誰かの名を呼び続けたことがありますか状態になってたら、手を差し伸べるのがマナーでしょ。
ตอนที่นายเห็นนางฟ้าล้มแผลอยู่ข้างถนนเนี่ย ฉันก็เรียกชื่อนายมาด้วยนะ นายก็ควรจะมีเซนส์ช่วยเหลือผู้คนด้วยมือของนายเองสิยะ เออเรื่องแบบนั้นมันไม่ make sense ในช่วงยุคเฟื่องฟูของเศรษฐกิจเลยนะครับ
う、そうなのよね。妖精と見れば、貢ぎ物や生贄をもらえた時代が懐かしい。
แหม ช่วงเวลาที่เทพธิดาจะได้รับคำสักการะเนี่ยคงหายไปหมดแล้วสินะเที่ยว ดูว่าเธอตัวจะเศร้ามาก บางทีผมควรจะให้เธอรู้สึกผ่อนคลายบ้างดีไหมอืมไม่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 ก็คิดว่าเป็นนางฟ้าอยู่หรอก แต่ว่าพอดูไปแล้วก็ดูเหมือนเป็นลิงกังมากกว่านะ อาชิบหาย พูดถึงเจ้าตัวแบบนั้นเต็มสองปากเลยเว้ย แบบนี้เกิดเรื่องแย่ๆใส่ตัวแน่ ถึงเวลาต้องรีบเผ่นแล้ว อ่าก็ตามแต่ผมก็รู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งนะ แล้วเขาก็ไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของนางฟ้าด้วย เพราะฉะนั้นผมขอกลับบ้านก่อนละกัน ผมไม่อยากจะมีเรื่องให้ทางร้านต้องมาเอี่ยวครับ
ええ
ดูเหมือนว่าเธอจะไม่พอใจเท่าไหร่ แล้วทำไมมาอยู่ตรงนี้ได้ครับ
ここには妖精エナジーを感じるから。
ฉันรู้สึกได้ถึงพลังงานนางฟ้าแล้วจ้ะ ไอ้นั่นมันก็แค่ร้านสะดวกซื้อปกติ ฮะ เดี๋ยวดิ ไม่ใช่ว่าเธอสลบอยู่ที่นี่ครั้งแรกตอนที่เจอตัวเหรอ เดี๋ยวนะ นี่มาที่เดิมเลยเหรอ ไม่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 คราวนี้ผมไม่มีอาหารแล้วนะ แล้วก็ร้านพวกนี้ก็ปิดหมดแล้วด้วย
うん。
เธอร้องก่อนที่จะล้มเพละ เธอมองมาที่ผม แล้วก็หยิบช็อกขึ้นมาจากกระเป๋า ก่อนที่จะเขียนอะไรสักอย่างหนึ่ง เดี๋ยวนะทำอะไรเนี่ย คากามิโคเฮ เดี๋ยวทำไมถึงเขียนชื่อผมเลยเนี่ย
これは妖精ダイイングメッセージ。飢えて死にゆく妖精が末期に残す魔法のメッセージ。
มันเป็น dying message ของนางฟ้า คนที่กำลังจะตายเพราะหิวตาย
これをカーケが見つけると、たちまち魔法の力が働いて、お前に任意同行を要請するのだ。
และทีมสอบสวนก็จะมาเห็นสิ่งนี้ และเวทมนต์ของฉันก็จะทำให้นายถูกจับไปสอบสวน
うん。
天国のオベロン様、キャットシーネココは下界の不人情にさらされて今身元に旅立ちます。
โอ้ท่านโอบรอนในสวรรค์เจ้าขาแคทชีสเนโกโกะที่กำลังจะสิ้นลมจากโลกนี้เพราะความโหดร้ายและใจดำกำลังจะมาหาท่านแล้วนะคะ เธอยื่นมือขึ้นฟ้า จากหน้าอกก่อนที่จะหยุดขยับ เออเดี๋ยวนะ ทำไมพระเจ้าแห่ง ความนอกรีตทำไมต้องมาอยู่บนสวรรค์ด้วยเราปะเถย แต่ว่านะเด็กผู้หญิงที่กำลังจะหิวตายเนี่ย ครั้งเดียวหรือสองครั้งก็ ทำยังไงดีเนี่ย เฮ้ย ก็มีตัวเลือกไม่มากนะ ผมเองก็ มีอาหารมาจากสถานทำงานด้วย แล้วก็ไม่มีตังค์ที่จะซื้ออีก ถ้าเกิดว่าไม่ทำอะไรสักอย่างเธอตายเงี้ยแก แต่ถ้าไม่ทำอะไรเลยก็คงจะก่อปัญหาอีกแน่ ก็เลยตัดสินใจที่จะไม่ทำอะไรให้เธอ แต่ว่า ผมก็จะช่วยเธอในฐานะคนร่วมโลกก็แล้วกัน สายตาที่เธอมองนั้นเจ็บปวด ผมไม่อยากจะเป็นศูนย์กลางของ เหล่าสายตามากมายแต่เธอก็จ้องมองเหมือนกับว่าผมกำลังทำเรื่องเลวร้ายอย่างไรอย่างนั้น เธอเองอาจจะเรียกตัวเองว่าเป็นนางฟ้าแต่ก็ทำให้เธอ ดูไม่ต่างจากคนประหลาดทั่วๆไป ผู้คนคงคิดแบบนั้นแหละ ผมคิดว่าคงไม่มีใครอยากจะเห็นผมแบบนี้ ในเมื่อผมก็ไม่เอาไม่สามารถที่จะเอาอาหารมาจากทางร้านได้ผมก็ไม่มีตังค์เหลืออีก สุดท้ายก็ต้องพามาบ้าน แน่นอน ผมก็ต้องให้เธอสวมผ้าปิดตาไว้เธอจะได้ไม่รู้ว่าผมอาศัยอยู่ที่ไหน ผมก็เลยตัดสินใจพาเธอมาทางประตูหลัง คราวนี้เธอก็จะไม่รู้ที่อยู่อีก ผมก็ไม่อยากให้เธอมาที่หน้าประตูแล้วขออาหารผมทุกๆคืน แล้วก็ผมก็ได้พบกับโน้ตที่เขียนไว้บอกว่าให้กินซะ หลังจากที่รู้ว่าผมทำงานหนักมาทั้งวัน ตอนนี้พวกเขาคงจะอยู่ในห้องแล้วผมก็เลยตัดสินใจที่จะเอาอาหารให้เนเนโกะกินจะได้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
うまいよ、おいしいよ。
人間の食い物は甘くて脳がしびれるようじゃ。
โอ้โห อร่อยสาด อาหารมนุษย์สุดยอดไปเลย ตอนนี้ ใจฉันลุกเป็นไฟเลย เธอกินทุกอย่างเข้าไปในปากด้วยมือสองข้างเจ้าตัว
ああ、公平、お前やっぱりなかなか見どころあるね。
โอ้โหโคเฮ นายนี่มันเจ๋งสุดๆไปเลย
よし、公平は猫子ランキングの順位ごいも繰り上げてあげる。感謝してよ。
เอาล่ะโคเฮ เอาไปเลยห้าดวงจากท่านเนโกโกะ สุดยอดไปเลย ก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นรางวัลอะไรของเจ้าตัว แต่ผมคิดว่าผมไม่ควรรู้เลยด้วยซ้ำ อ่า ยังไงก็ตามแต่กินกินไปเหอะ แล้วก็เงียบๆซะ ผมก็หวังว่าไม่มีใครจะมาเห็นเธอในสภาพนี้ แต่เจ้าตัวก็ดันทำเสียงดังซะเหลือเกิน ผมก็เลยตัดสินใจที่จะพาเธอไปสักแห่งที่ไม่มีใครเห็น ดูเหมือนเจ้าตัวจะไม่คิดมากด้วย
生きてる喜び。
โอ้ดีจังเลยที่มีชีวิตอยู่แบบนี้ ผมคิดว่าผมไม่ควรจะพูดอะไรกับเจเทพธิดานะตอนนี้ที่กำลัง enjoy กับของกินที่อยู่ข้างหน้า ก็ทำไมเอาแต่หิวอ่ะเธอ นี่ก็ตามแต่ ไอ้ของแบบเนี้ยมันก็เหมือนกับของวันอื่นๆเลยไม่ใช่เหรอ
うん、うん、うん。よく聞いてくれたわ。
แหม
いつ聞いてくれるかと思ってたわよ。
แหมงุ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 มก็ไม่นึกว่าเนี่ย นายจะถามแบบนี้นี่ เธอก็เริ่มบอกเรื่องราวของเธอ แล้วระหว่างที่เธอกินด้วยนั่นแหละ
うん。ね。私は妖精鏡を探し求めて、この世界を放浪してるのだ。
ฉันก็แค่เดินทางมาที่โลกใบนี้มาตามหาบ้านของแฟรี่นะสิ
うん。この放浪は長きにわたり、おかげで猫子の妖精パワーは枯渇して、今や日々の活動にも支障をきたすありさまってわけ。うん。うん。
และนี่ฉันก็เดินทางมานานแล้วด้วยงุงงงงและก็พลังของท่านเนโกโกะก็หมดเกลี้ยงลง ก็เลยต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อตอบสนองให้สามารถปฏิบัติการต่อได้ไงล่ะ เธอกินไปพูดไปเหมือนกับว่าจะไม่สามารถมีชีวิตต่อไปได้อีก และผมก็มองขึ้นฟ้า คืนนี้พระจันทร์ก็สวยดีนะ แล้วหลังจากนั้นผมก็เดินออกไปเพื่อเข้าบ้านโดยไม่พูดอะไรอีกเลย แต่ก่อนหน้านั้นเธอก็จับขาผมเอาไว้ ชิบหาย นี่จะไม่ให้หนีเลยเหรอ
質問があれば何でも聞くよ。
เออ ถ้าอยากจะถามอะไรแล้วก็ ฉันก็ตอบให้ได้นะ เอ่อ สวงสวรรค์ของนางฟ้านี่มันอะไรครับ
夢のように素晴らしい世界。
มันเป็นสถานที่ที่งดงามไง เหมือนกับแดนสวรรค์น่ะ เอ่อ มันคืออะไรอะครับ
夢だから言葉じゃはっきりとは伝えきれない。
อ่า มันก็เป็นความฝันไง ฉันก็พูดออกมาไม่ได้เต็มปากหรอกนะ ถ้าเป็นนางฟ้าจริงๆ ทำไมถึงไม่กลับบ้านไปซะล่ะครับ
たとえ妖精でも鍵を持ってないと妖精郷にはたどり着けないの。
ถึงจะเป็นนางฟ้า ฉันก็เอากุญแจมาไม่ได้นะยะ แล้วกุญแจก็คือ ผมรู้สึกว่าคำถามกับคำตอบเนี่ย มันดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็ประมาณนั้นแหละ
鍵は形あるものじゃないから、あたしにもよくわからない。
กุญแจน่ะ มันไม่มีรูปร่างหรอกนะ เพราะงั้นฉันเองก็ไม่รู้ไง
だからいろいろ試して探し回ってるじゃない。
ฉันได้แค่ตามหามันอยู่ยังไงเล่า
そんなこともわかんないなんて、公平かわいそう。
ต้องขอโทษนะ ที่นายก็เองก็ไม่รู้เหมือนกัน ฟังแล้วรู้สึกเจ็บปวดชะมัดเลย เจ็บปวดในระดับที่ว่าผมหรือสมองเธอก็คงจะเป็นแบบนั้นด้วย ผมเองก็พยายามจะเพ่น แต่จู่ๆเธอก็จับเข็มขัดผมอีก บางทีผมควรจะถอดกางเกงออกแล้วหนีซะเลยดีกว่า และหลังจากนั้นผมก็เอาเจ้าตัวเนี่ยไปขายละครสัตว์แม่ม เพราะว่าตอนเนี้ยญี่ปุ่นอยู่ในช่วงสภาพยุคมืดอยู่ ผมจะได้ตังค่าหาตัวประหลาดพวกนี้ไปด้วยเลย แต่ว่าก่อนที่ผมจะ <coughs> คิดถึงแบบนั้น ผมก็เลยตัดสินใจที่จะพูดประเด็นอื่นที่ต้องหลุดเธอสลัดเธอให้หลุดให้ได้สักก่อน และหลังจากนั้นเจ้าตัวก็หยุดไปสักพักหนึ่งก่อนที่จะมองไปที่ความว่างเปล่า สายตาเธอตอนนี้ก็รู้สึกโล่งใจขึ้นมา เหมือนกับคนที่กำลังคิดอะไรบางอย่าง สายตาเธอนั้นตอนนี้ก็ดูเหมือนกับว่าเหมือนจะยอมแพ้ คิดอยู่ว่าเธอคิดอะไรอยู่ เหมือนกับดวงตาที่กำลังเปล่งประกายด้วยความใสบริสุทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นความตั้งใจอะไรหรือก็ตามแต่ ก็คงไม่สำคัญแล้ว ก็คงมีอะไรอยู่ในใจจริงๆแน่ ผมก็เลยเห็นตัวตนของตัวเองนั้นสะท้อนในดวงตาของตัวตัว และจากนั้นเธอก็มองมาที่ผม
公平。
เธอปิดตาเธอก่อนที่เวทมนต์นั้นจะหายไป และทันใดนั้น หน้าของเธอก็ปิดโลกทั้งใบของผมเอาไว้ อ่ะ เธอจูบผมเหมือนกับขนมปังที่เธอเพิ่งกินไป ความรู้สึกของริมฝีปากเด็กผู้หญิงที่ประทบปากด้วยกันนั้น เหมือนกับการสื่อสารของมนุษย์ต่างดาวเลยเด้ทำให้ผมรู้สึกยินดีมาก
一点。
หนึ่งแต้มเนาะ และเธอก็ถอยไป แต้มอะไรของเธอเนี่ย มันไม่มีคำตอบนั้น เพราะเธอหายไปแล้ว เดี๋ยวดิ เจ้าตัวนั่งอยู่ตรงนั้นอยู่เลยไม่ใช่เหรอ เธอนั่งอยู่ท่าเดิม แต่ว่าเธอไม่ได้อยู่ข้างผมอีกแล้ว
あ、あれ、私、なくなって。
ฮะ นี่ฉัน ไปไหนเหรอ ดวงตาของเธอนั้นแปลกกว่าที่เคยเห็น มันทั้งเรียบง่าย และมันไม่ได้สะท้อนโลกใบนี้เลย
なんで、ここに。
นี่ฉัน ทำไมอยู่ที่เนี่ย ผมเองก็อยากจะเข้าหาเจ้าตัว แต่ขาของผมดูเหมือนจะหมดแรงเอาซะแล้ว ฮะ เดี๋ยว เนโกโกะ ผมเองไม่ได้ยินเสียงเธออีกแล้ว เธอเดินผ่านผมไป เหมือนกับว่าเธอไม่เคยเห็นผมมาก่อน เธอผ่านประตูหลังและหายไปในยามค่ำคืน ผมพยายามที่จะตามเธอ แต่ว่าเจ้าตัวดูแปลกๆนะ